เวลาที่มือถือของเรามีปัญหานะครับ มีคนทักไลน์มา แต่ไลน์ในมือถือเรานะครับกลับไม่แจ้งเตือน ให้ใช้วิธีการแก้ไขปัญหาตามนี้ได้เลย ก็ก่อนอื่นนะครับให้เพื่อนๆเข้าไปที่ Play Store ก่อนเนาะ Play Store ในมือถือนะครับ จากนั้นพิมพ์ไลน์ตรงนี้เลย ไลน์นะครับในลักษณะนี้พิมพ์ไปเลย จะสังเกตเห็นว่าบางคนนะครับอาจจะยังไม่ได้อัปเดตไลน์นะครับ ก็ให้ทำการนะครับอัปเดตให้เรียบร้อย ตรงนี้ส่งผลต่อการแจ้งเตือนอย่างแน่นอนนะครับ โอเคครับ ถ้าไลน์ในมือถือเรานะครับเป็นเวอร์ชันปัจจุบันแล้ว ให้เราไปดูการตั้งค่าการแจ้งเตือนของไลน์กันครับ ก็เข้าไปที่หน้าจอหลักก็ได้ครับ ไปที่หน้าจอหลักนะครับ จากนั้นนะครับให้ทำการเข้าไปที่ไลน์ เมื่ออยู่ในไลน์แล้วนะครับ ให้เรากดไปที่หน้าหลักตรงนี้ก่อน จากนั้นกดฟันเฟืองการตั้งค่านะครับ ตรงนี้เลย และมาดูหัวข้อการแจ้งเตือนนะครับ ตรงนี้เลยครับ กดเข้าไปเลย โอเค จากนั้นนะครับให้เรามาดูหัวข้อการแจ้งเตือนตรงนี้นะครับ ถ้าของใครนะครับไม่ได้เช็คถูกตรงนี้ ให้เราเช็คให้เรียบร้อยนะครับ ปึ๊บ แบบนี้จะเป็นการเปิดการแจ้งเตือนนะครับ จากนั้นนะครับให้เพื่อนๆมาดู 3 จุดสำคัญที่ส่งผลโดยตรงเกี่ยวกับการแจ้งเตือนแอป LINE ของเราเนาะ จุดที่1นะครับให้เพื่อนๆมาดูตรงข้อความตรงนี้นะครับ ข้อความตรงนี้มันจะมีการแจ้งเตือนตรงนี้อยู่ การแจ้งเตือนตรงนี้นะครับ มันจะต้องเป็นส่งเสียงและแสดงในหน้าจอนะครับ มันถึงจะถูกต้อง ถ้าของใครนะครับเป็นปิดแบบนี้ ตัวนี้ก็อาจจะเป็นต้นเหตุนะครับ ที่ทำให้เวลามีคนทักไลน์มาหาเรา เราจะไม่ได้รับการแจ้งเตือนนะครับ เดี๋ยวตรงนี้นะครับจะมีวิธีการแก้อยู่นะครับ แนะนำให้เพื่อนๆมาดูให้ครบนะครับ ดูที่จุด2ก่อน เลื่อนลงมานะครับ โอเค ตรงนี้เลย การแจ้งเตือนทั่วไปนะครับ ก็ให้มันเป็นในลักษณะเดียวกันนะครับ ถ้าของใครขึ้นสถานะปิดอยู่ หรือขึ้นสถานะไม่มีเสียงนะครับ ก็เราจะแก้ให้มันเป็นส่งเสียงและแสดงในหน้าจอแบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ตรงนี้ก็สำคัญเลยจุดที่ 3 คือการโทรตรงนี้นะครับ ข้างล่างนะครับ มันควรจะเป็นส่งเสียงและแสดงในหน้าจอเหมือนกันนะครับ ถ้าของใครปิดอยู่ก็ให้ใช้วิธีการแก้ตามนี้ได้เลย ให้เพื่อนๆนะครับ เข้าไปที่ การตั้งค่าการแจ้งเตือนนะครับ ตรงนี้จะอยู่ในหัวข้อที่ 2สำหรับการแจ้งเตือนนะครับให้เรากดเข้าไปเลย จากนั้นนะครับต้องบอกก่อนว่าในหน้านี้มือถือ Android แต่ละเครื่องนะครับ มันจะแสดงผลไม่เหมือนกัน เดี๋ยวผมจะให้ดูวิธีการกดสัก 3 รุ่นแล้วกันเนาะ ตรงนี้นะครับเราควรที่จะเปิดการแจ้งเตือนที่สำคัญในหน้านี้นะครับ อันนี้เป็นหัวข้อใหญ่เลยสำหรับการแจ้งเตือนนะครับ ถ้าของใครปิดอยู่ในลักษณะนี้ เราก็เปิดการอนุญาตการแจ้งเตือนให้เรียบร้อยนะครับ โอเค จากนั้นนะครับ ตรงข้างล่างตรงนี้มันจะมีตัวบอกสถานะอยู่นะครับ ตรงนี้เป็นสถานะไอคอนนะครับ ก็เปิดได้เลย ตรงนี้เป็นหน้าต่างแบบลอยนะครับ อันนี้สำคัญนะครับ ในกรณีที่เราเล่นมือถืออยู่เนาะ และมีคนทักไลน์มานะครับ ไลน์ของเราก็จะเด้งเลย อันนี้เป็นลักษณะของหน้าจอล็อกนะครับ ในกรณีที่เราไม่ได้ใช้งานมือถือนะครับ ถ้ามีคนทักมา มันก็จะเด้งเป็นการแจ้งเตือนนะครับ มาที่มือถือเราให้เรารู้เนาะว่ามีคนทักไลน์มานะครับ ตรงนี้สำคัญก็เปิดได้เลย โอเคจากนั้นนะครับให้เราเลื่อนลงมานะครับเมื่อกี้นะครับเราดูที่หัวข้อโทรเนาะที่มันมี3หัวข้อนะครับหัวข้อโทร หัวข้อการแจ้งเตือนทั่วไปนะครับและจะเป็นหัวข้อเกี่ยวกับการแจ้งเตือนนะครับ3หัวข้อนี้เป็นหัวข้อที่สำคัญสำหรับการใช้ไลน์นะครับ ก็ตรงนี้เมื่อกี้ถ้าใครปิดอยู่นะครับก็ให้เราเข้าไปเปิดได้เลยเริ่มต้นจากการโทรก่อนเนาะกดไปที่โทรนะครับ โอเคจากนั้นนะครับให้เรากดอนุญาตการแจ้งเตือนตรงนี้เลย โอเคครับตรงนี้นะครับทุกรุ่นก็จะมีเหมือนกันเลยให้เรากดเข้าไปนะครับ และปรับเป็นการแสดงแบบเปิดเสียงนะครับตรงนี้จะมีเหมือนกันนะครับทุกรุ่นแต่อาจจะแสดงผลไม่เหมือนกันแบบ 100% เนาะก็กดแบบเปิดเสียงในลักษณะนี้เลย โอเคจากนั้นกด back นะครับ โอเคเมื่อเราเปิดตรงนี้แล้วและแก้ไขตรงนี้แล้วนะครับให้เรามาเปิดการแจ้งเตือนหน้าต่างลอยตรงนี้เลย ก็ประมาณนี้แหละครับสำหรับวิธีการปรับค่าให้การโทรนะครับจากที่มันปิดการแจ้งเตือนอยู่ให้มันเป็นส่งเสียงและแสดงในหน้าจอนะครับจากนั้นให้เรากด back เลย หัวข้อสำคัญต่อไปนะครับก็จะเป็นการแจ้งเตือนทั่วไปเนาะตรงนี้มันขึ้นว่าการแจ้งเตือนแบบไม่มีเสียงนะครับก็ให้เรากดเข้าไปนะครับ จากนั้นนะครับตรงนี้มันเปิดอนุญาตการแจ้งเตือนแล้วนะครับแต่ตรงนี้นะครับมันปิดเสียงอยู่ก็ให้เรากดเข้าไปนะครับ และกดเปิดเสียงให้เรียบร้อยนะครับ โอเคจากนั้นกด back นะครับ และมาเปิดตรงการแจ้งเตือนหน้าต่างลอยตรงนี้ให้เรียบร้อยครับ โอเคจากนั้นกด back นะครับ ก็เรียบร้อยเนาะสำหรับหัวข้อที่2นะครับมาดูหัวข้อที่3กันครับการแจ้งเตือนตรงนี้สำคัญนะครับตรงนี้หลักๆก็จะเป็นแชทเนาะมีคนแชทไลน์มาหาเรานะครับถ้ามันไม่แจ้งเตือนก็มาแก้ตรงจุดนี้แหละครับกดเข้าไปเลย นี่นะครับมันปิดการแจ้งเตือนอยู่ให้เราเปิดให้เรียบร้อยนะครับ เปิดเสร็จแล้วนะครับให้เรามาเปิดการแจ้งเตือนให้มันส่งเสียงนะครับกดตรงนี้เลย และกดเปิดใช้งานเสียงนะครับ โอเคจากนั้นกด back นะครับ และกดการแจ้งเตือนหน้าต่างลอยตรงนี้ให้เรียบร้อยนะครับ โอเคก็เรียบร้อยเนาะอนุญาตการแจ้งเตือนนะครับการแจ้งเตือนแบบส่งเสียงแล้วก็หน้าต่างลอยเนาะจากนั้นให้เรา back ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ3หัวข้อที่สำคัญนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับอยากได้หัวข้ออื่นเพิ่มเติมนะครับไม่ว่าจะเป็นคนที่ขอเป็นเพื่อนเรานะครับหรือว่าจะเป็นการเชิญเข้ากลุ่มไลน์นะครับหรือว่าหัวข้อต่างๆนานาเนี่ยเราก็สามารถกดเข้าไปและเปิดให้หมดได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์กันครับว่าถ้าเราเปลี่ยนตรงนี้แล้วสถานะที่เราเช็คกันเมื่อกี้มันจะเปลี่ยนไปหรือไม่นะครับให้เรากด back ตรงนี้ก่อน โอเคเริ่มต้นจากการแจ้งเตือนข้อความก่อนนะครับการแจ้งเตือนตรงนี้มันขึ้นสถานะว่าส่งเสียงและแสดงในหน้าจอแสดงว่าเราได้ตั้งค่าการแจ้งเตือนไลน์ถูกแล้วนะครับ ในส่วนของหัวข้อที่1เลื่อนลงมานะครับดูหัวข้อที่2ต่อเลย โอเคการแจ้งเตือนทั่วไปนะครับตอนนี้เป็นสถานะส่งเสียงและแสดงในหน้าจอเสร็จแล้วนะครับตรงนี้ก็ถูกต้องนะครับและการโทรนะครับการโทรตรงนี้ก็เป็นสถานะส่งเสียงและแสดงในหน้าจอแบบนี้ก็แปลว่าถูกต้องแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างด้วยการเปิดไปที่หน้าจอหลักนะครับหน้าจอหลักในลักษณะนี้แล้วผมจะใช้มือถืออีกเครื่องหนึ่งนะครับในการทักไลน์มาที่มือถือเครื่องนี้นะครับ โอเคครับตอนนี้ก็ขึ้นแล้วนะครับสำหรับการแจ้งเตือน Line ในมือถือนะครับเดี๋ยวลองโทรเข้านะครับลองโทรเข้าเลย โทรเข้าก็ขึ้นนะครับก็น่าจะแก้ไขปัญหาในเรื่องของ Line ไม่แจ้งเตือนได้แล้วนะครับเพื่อนๆนะครับก็ลองนำวิธีนี้ไปปรับใช้กันได้นะครับก็ไม่ได้ยากเลย โอเคและสำหรับมือถือของใครนะครับที่ขึ้นเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับให้เรากดเปิดการแจ้งเตือนทั้งหมดของ Line ก่อนนะครับกดเปิดตรงนี้เลย โอเคครับจากนั้นนะครับให้เรามาดู3หัวข้อสำคัญนะครับไม่ว่าจะเป็นการโทรการแจ้งเตือนทั่วไปนะครับและการแจ้งเตือนตรงนี้ให้เรากดหัวข้อสำคัญเข้าไปเลย จากนั้นให้เรากดเปิดการแจ้งเตือนทั้งหมดของ Line ตรงนี้เลยโอเคครับตรงนี้นะครับเราปรับเป็นสำคัญนะครับก็จะเป็นการตั้งค่าให้ Line นะครับส่งเสียงในขณะที่มีคนโทร Line หรือว่ามีคนทัก Line เราเข้ามานะครับ จากนั้นนะครับให้เรากดปรับเป็นแสดงบนหน้าจอนะครับตรงนี้เลยโอเค และอันสุดท้ายนะครับให้เรามาดูตรงนี้ด้วยนะครับหน้าจอล็อกเนาะตรงนี้ก็หมายถึงในขณะที่เราล็อกหน้าจอหรือว่าเราไม่ได้ใช้มือถือนะครับถ้ามีคนทักไลน์มาเราจะอนุญาตให้ไลน์แจ้งเตือนหรือไม่นะครับก็ให้เรากดเข้าไปนะครับ และกดแสดงเนื้อหาการแจ้งเตือนทั้งหมดนะครับให้เรียบร้อยโอเค ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับหัวข้อสำคัญนอกเหนือจากนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถไปกดดูได้เลยนะครับ และอีกสักตัวแล้วกันเนาะสำหรับวิธีการแสดงผลในการปรับค่าการแจ้งเตือนนะครับตรงนี้นะครับการแสดงการแจ้งเตือนให้เราเปิดเลย โอเคจากนั้นตรงนี้อนุญาตป้ายแจ้งเตือนนะครับให้เราเปิดให้เรียบร้อย และอนุญาตการแจ้งเตือนแบบลอยนะครับก็ให้เราเปิดเลย และการอนุญาตให้แสดงการแจ้งเตือนในหน้าต่างล็อกนะครับตรงนี้ก็ให้เรานะครับทำการเปิดได้เลย โอเคครับจากนั้นให้เราเลื่อนลงมานะครับดูหัวข้อสำคัญ3หัวข้อเหมือนเดิมนะครับการโทรการแจ้งเตือนทั่วไปนะครับและการแจ้งเตือนตรงนี้ให้เรากดเข้าไปปรับค่าให้เรียบร้อยนะครับกดเข้าไปเลยสักอันนะครับ โอเคจากนั้นก็ไล่เปิดให้หมดนะครับทั้งการแจ้งเตือนหลักนะครับตรงนี้ก็เปิดเลยอนุญาตการแจ้งเตือนแบบลอยนะครับเปิดให้เรียบร้อยและบนหน้าจอล็อกนะครับตรงนี้ก็ให้ปรับเป็นแสดงการแจ้งเตือนและเนื้อหาทั้งหมดนะครับในลักษณะนี้เลยจากนั้นนะครับอันที่เหลือการแจ้งเตือนทั่วไปและการแจ้งเตือนนะครับเราก็ไปปรับให้เหมือนกับการโทรเนาะโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการแก้ไขปัญหานะครับแอป Line ไม่แจ้งเตือนนะครับเราสามารถใช้วิธีนี้ไปปรับได้เลยสำหรับคลิปวิดีโอนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ